แซ่บเดียวก็แซ่บมาแล้วชื่อ
ยังลาบปลากับแกงหน่อไม้บัน ลาบแล้วเอ้า
มันเป็นเบอร์
ดูแต่มือเอาถือthôi tung
เฮ้หมดบ่
นี่มันถือthôi นี่แหละ ดูแต่มือเอาถือthôi đòn.
มาเด้อทุกคนกินข้าว
ยืนมา
ข้าวเอง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน สบายดีทรงเศร้าๆวันนี้สะฟ้องก็มาให้พี่น้องเอ้ยมากับสามมุกสองคน มาจอบโซนมั่นพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินได้ นะก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สะฟ้องเอ็ดคลิปต่อๆไปเด้อ เฮามาฮัดโซนมั่นแล้วพี่น้องเอ้ย สามมุกกำลังทาง ป้ายหญ้าใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า หญ้าคิวนี่ มันน่ะท่วมกกมันกกมันต้น แต่บางอันก็ กกมันสูงกว่าละ ตอนนี้ก็สะพอกก็มาแต่ไห้ละพี่น้อยกับสมุก มาก็มาเฮิรนใหญ่พี่ละมาไปเดี๋ยวเอ็ดยูเอ็ดกิน ตำมะฮุ่งมาป้า
ตำมะฮุ่งเฮิม
เป็นแต่แซ่บนี่เนาะ
เต้
ก็แกงหน่อไม้น้ำพี่น้องเอ้ย ส่วนมะละม่อนก็ ไปเอาปลา ปลามาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาคนนี้
ปลาจากาง
ปลาจากาง
เซ่
เอ็ดเลิกกินมัน
ลาบสูตร
ลาบสูตร เออลาบสดพี่น้องเอ้ย เอ็ดเองบ่ เจาะปลาเจาะเก็ดบ่ เจาะเก็ดให้น้องสาวได้เอ็ดลาบได้ ตัวใหญ่เนาะ ปลาเซ่พี่น้องเอ้ย มันก็ ไข่
ตำจ้องมันมองมุ่งนะ
อืม เต็มแล้วมุกกดปิดแม่น้ำนะ เลือกซี
หอมเด้
มันเลย
เอาฮะ อืมเอามาคิดนี่บองตำหุ่งนะ
มันเย็นซี
ที่เลิกเฮินทงก็
ปลาป้าแซ่บได้หลับนะ
มาคิดนะคิดห้าวเลย
กินซุปนะ
มัน
กินห้าวเลยนี่นะ
ตานี่เพื่อสีเหลืองเนาะ
ว่า
มันมาได้ตำมงมัน
อืม
โอ้ยมึงควักเป็นกันยากควักเลย มันว่ามีห้องเชื่อมึง กินก็ได้นะ
เยอะ มีพักแค่แกงหน่อไม้อะไรเลย แกงมันที่ร้าน
เนี่ยโรยตำเลย
แซ่บ
ชั้นนี้บ่รับชดนะ
เออ
ได้แล้วกันค่ะ หลายเมนูมื้อนี้เนาะ ตำหุ่งแกงหน่อไม้ลาบปลา
ไม่ได้ไปหานะเฮ็ดได้เฮ็ดกินเนาะกูจะกินบ่ได้แล้วฉัน
ผักบงนี่นะเอามาล้างให้
ทาง
ตัวแสบกว่า
เอ๊ะแล้วเจ้าคณะก็สอนนะรับพูด
การนี่ล่ะ
ใช่เดี๋ยวไปแซ่บมาแล้วชูไปแล้วท่านผู้ชม
ลาบเหนียวนี่แล้วยังไม่ได้หามชมเลย
มาเอ้ยใช่
สุกเสิร์นไปก่อนอันนี้ ตำหง
นี่ละอันนี้อ้อมนะอ้อมเอ้ย
เออมันไอ้สีพวก
มาหาไม่ได้ไปเชื่อมันก็มากได้แต่มุ้งไง
เฮ้ยสี
ตำมะฮุ่ง หลายคน มาเด้อพี่น้องกินส้มก่อนพี่น้องกินตำมะฮุ่ง แล้วจึงกินข้าวย่างแกงหน่อไม้มาลาบปลาพี่น้องกินตำหุ่งท่า กินท่าดีกว่าถ้ากิน
กินไหมล่ะ
กินตำหุ่งย่างมาลาบปลาก่อนพี่น้อง ยังลาบปลากับแกงหน่อไม้บัน ลาบแล้วเอ้า ก็ว่าเอ็ดลาบสด เพราะว่าอันก้อยเอ็ดไม่เป็น ผู้เฮ็ดก็ไปละ เปลี่ยนให้ป้าพักพี่น้อง งั้นเท่าไร คกกระสองคก
พวกที่สามไม่ซ่า
คนหนึงตำปลา คนหนึงตำมันจะนั่งเสื้อแกงหน่อไม้ <laughs> ป้าน่ะลาบปลาพี่น้องเอ้ย
ลาบปลาหรือลาบแล้ว
ลาบแล้ว
<laughs> อ้าวว่าลาบแล้วก็ว่าลาบปลาแล้ว
ลาบแล้วเด้อพี่น้อง
จะนายพี่น้องจะนายพี่น้องทาน ว่าลาบปลาหรือลาบแล้วลาบแล้ว
ลาบแล้ว
เพราะลาบแล้วมันภาคป่า
<laughs>
ลาบปลาอยู่อ่ะลาบแล้วเอาเอา เก่าละ มันเลยไปชุดจำไก่กับไข่อะไรที่เลย
อืม เห็ดโปะได้ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย ตำเนี่ยนาง มาคิด ตั้งหม้อ
ได้มันเยอะ
แกงหน่อไม้ก็พี่น้องเอ้ย
ใช้ในดิบดิบ
ปรุงเครื่องแล้วละ
ล่มเรา
แต่ยังแต่เสื้อข้าวเบอร์กับมัน
รถเรา น้ำกะทิปาก
ผักสะเงะหน้าพี่น้องเอ้ย
แท้
ข้าวเบอร์กับไกลไกลไกล
เลอะ
กระดูกลงมาเจอนั่น ลงกระดูกลงเจอแกงไม้นั่นไม่เอาเอา
เสียว พักเชละ
เขียวอำทำอะไรเนาะ
เจอแล้ว พักเจอกระดูก
เป็นแต่แซ่บอ่ะ
จะแงะเชื่อตำลังปะ
อืมเชื่อแล้วก็อย่าโป่งแล้วก็เชื่อ
เดี๋ยวเขาก็มัน ลาบแล้วเราซื้อน้ำ ซื้อน้ำต้มที่เฮามัน ล้างปลาเลยพี่น้องเอ้ย
แน่ติดอยู่บุรีรัมย์
แจ้งอยู่นี่ ลาบแล้ว
อ้าว ทอดน้ำนะกูเชื่อลายขนาดแล้วพี่น้อง
ดิ
ลิฟแล้ว
กูนั่นนะว่าดำกูต้องพี่ไปหนำนี่กูเป็นอะไร
จะเป็นวัดเลย
แจกกิ้วจะมองที่
เชื่อไว้อยู่กับหมอเอา เพชรบอก
ขณะเชื่อแกงนะไม่ได้คมได้เลย
เผ็ดแซ่บ
ไป
น้าเชื่อแต่มึงเลยตรงนะมึง
เอาไปได้กูเด้อคือ กูก็หอน เพชรอะไร
โป้งชึงชึงชึงโป้งชึง
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
โป้งโป้งโป้งชึงโป้งโป้งโป้งชึง อ่ะยิ้มดูยิ้มดู
หืม ไม่เป็นเพราะมันหน่อย
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ไม่ถอยหัวพักเชียว
แดงเลยอีกรอบ ยิ้มดูยิ้มดู มันไปเอาเฮ้ยอยู่บ่
ข้าวโพด
เอาพักลงในกองตะกอง
เจ้าเลย
ฮะ
ตา เหมือนตาไม่ได้
มันเป็นเบอร์
ดูแต่มือเอาถือเลยตุ้ม
เอ๊ะหมดบ่
เนี่ยมันยืดเลยเนี่ย ดูแต่มือเอาถือเลยโดนเนี่ยเอาตา
นี่เฟกละพอนี่เป็นแซ่บ
เดี๋ยวแบบนี้
เอาอัดแล้วแล้วกะมันโดดถือด้วย
ได้อีพวกคือสิ
เกิดคุณนะเกิดอันนั้นได้ เกิดกาใช่เห็นได้
กัดไส้ ซิมนะมัน
ทั้งเสือนะ
เสี่ยวคือกระซ้างมันยี่เป้ยยี่กูเฮ็ดทำก่อนนี่นะ
ตัวกระช้างนัวแล้วกูนะ
เป็นอะไร
กระซ้างมันยี่เป้ย
แซ่บแล้วบ่
ได้ปะ
ลาบแล้ว แล้วไปที่เรียบร้อยบาทยังถ้าแกงหน่อไม้นี่เนาะ
ใช่ปะ ขอ ตะโค
ตักคู่คู่สมอ คู่คู่คู่ไม่กินดิบ กินซุป
โตกสภาเด็ก
พอ พอผู้เดียวสองคนกับกู
แกงหน่อไม้เอาแล้ว
ได้
แกงนอกกันบัดนี้
แค่ถูกที่ค้านแบบนี้
อาหารการกินของเฮาพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ลาบปลา มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเดียวตอนเทงพี่น้องเอ้ย กินข้าวง่ายบ่ายคำ
พอเชียงแง่หน้านี่ก็แซ่บกว่านะ
แม่ตายอยู่กว่า
มันชุกกิน ผักกับมากะผักอีเลิศ
พ่อเกลือแม่พ่อ
จางบ่
มึงว่าจางกูไม่ใช่
อืม หืม
มึงว่าจาง
แซ่บบ่สมุก
เกลือ
ข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นี่แก
จางจ้า
แซ่บบ่ยา
แทบ
โอ้ลาปลาจะแก่จากกลาง
ปลาจะแกง
ปลาธรรมชาติ
มาเด้อทุกคนกินข้าว
ยืนมา
ข้าวเอง
เอ๊ะกายเสียง
แกงหน่อไม้ลาบปลา
ยังบ่ายแล้วบ่
ข้าวกล้อง
มีได้รู้ไหมดอกมันนี้เนาะ
กายเสียงเนาะ
บ้าไอ้บอก
บาย
โทษว่าบ่ไงไปเลย
มาใกล้ ว้า มันพูดวะ เอาอะไรบ่ครับเอา
เจ๊พะไก่
จอนเขาเลย
อ่าหลังจากขอกะกินข้าวกินน้ำกะอิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยลาบปลาแกงหน่อไม้ ตำมะฮุ่งอาหารเทงเฮา แซ่บๆอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิท้ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ละ อ่าคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากไว้ซ้ำนี้ละคลิปหน้าพอเดียวไหมบ๊ายบาย